ตรวจกรมอุทยานแห่งชาติบุรีครับขอต้อนรับ การอันเนื่องมาจาก พระราชดำริ ขนาดใหญ่ นะครับถูกคุกคามอย่างอย่างหนักแล้วก็ช้างนี่ก็เป็นสัตว์ที่
งานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎร โดยมีคณะ
หนึ่ง ตัดเลยค่ะ
ขอเสียงปรบมือด้วยครับผม
เป็นสัญลักษณ์นะคะในการเปิดค่ะกิจกรรมปลูกพืชให้ช้างสร้างอาหารให้สัตว์ป่าเฉลิมพระเกียรติในที่จะมามอบนะคะกองทุนให้กับพี่น้องชาวกะเหรี่ยงกลุ่มนี้นะคะทั้งสิบแปดครอบครัวค่ะ
ครับ ครับผมก็ต้องว่าเป็นพี่น้อง ชุมชนที่มีความเสียสละกันอย่างยิ่งนะครับ
ค่ะ เรียนเชิญเลยค่ะเรียนเชิญส่งมอบเลยค่ะค้างไว้ก่อนอาจจะค้างไว้ก่อนนะคะขออนุญาต
สักครู่นะครับค้างไว้หน่อยนะครับผมขออนุญาตถ่ายภาพก่อนนะครับผม ครับผม
ขอเสียงปรบมืออีกครั้ง
เข้าได้อีกเข้าได้อีกซ้ายขวาก็ยังเข้าไปได้อีกครับช่างภาพยืนไกลขนาดนี้เก็บได้หมดครับผม
เก็บได้หมดข้างหน้า
ช้างนะครับผม
กรรมไปเรื่อยๆนะคะเพราะว่าเรามีการแบ่งพื้นที่การทำงานเพราะถ้าเกิดว่าเราทำแยกกันต่างคนต่างไปปลูกจะทำให้การบริหารจัดการค่อนข้างยากนิดหนึ่งนะคะเรามาร่วมมือร่วมใจกันนะคะในการเริ่มปลูกกล้วยป่า
ครับผม
ขออนุญาตไปดูบรรยากาศการปลูกกล้วยป่านะคะก็เหลือให้เพื่อน
ใช่แล้วคนลงก็ขุดขึ้นมาใหม่แล้วก็กลบลงไปใหม่อีกรอบนึงนะครับ มีอีกเยอะแยะเลยครับผม อ้าวช่วยกันนะครับ
เยอะ
เมื่อกี้ผมบอกเขาไปแล้วนะลืม บอกว่าลงมาเนี่ยมาห้าหมู่ก่อนแล้วค่อยกระจาย
ปลูกนี่นะคะจริงๆพอตกกลางคืนเขามาหากินปุ๊บเดินชนนี่กล้วยล้มเลย
เหยียบลงไปให้แน่นเลยเหยียบลงไปให้แน่นเลยเหยียบลงไปให้แน่นเลย
เหยียบลงไปให้แน่น ใครที่นี่นะ
เราต้องขุดเอง นะครับขุดแล้วก็เอาหญ้านี่เอารากมันลงไปในหลุม
แล้วก็กบ
เยี่ยมลูกของเขาที่กินนมเหมือนกับมนุษย์เช่นเดียวกันนี่แหละแต่ว่ามนุษย์เรายังสามารถที่จะเลือกทานอาหารที่มีโปรตีนมีแคลเซียมได้
มีแล้วฮะมีแล้ว มีแล้วฮะเมื่อวานผมถ่ายเป็นหลักฐานแล้วเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวนะครับ